รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะบับเบิ้ลยังแฮปปี้นะคะ วันนี้มาพบกันในรายการมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นรายการที่ ETV หรือสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับยังแฮปปี้ค่ะ เป็นรายการที่จะพาทุกท่านไปสำรวจแนวคิด และชีวิตของวัยเก๋าที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่าน ในการค้นหาศักยภาพของตัวเองจนเจอ และใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างแฮปปี้ค่ะ คุณผู้ชมคะหนึ่งในปัญหาที่สำคัญของผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง คือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะคะ ก็จะมีความต้องการที่จะกลับไปรักษาตัวต่อเนื่องที่บ้าน และมักจะขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น อย่างเตียง ที่นอนลม เครื่องดูดเสมหะ เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจค่ะ เนื่องจากอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ นี่เองค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นให้ป้าแดง พยาบาลชำนาญการพิเศษ สาขาจิตเวช โรงพยาบาลชลประทาน ก่อร่างสร้างโครงการธนาคารเครื่องมือการแพทย์ขึ้นมา จนในปัจจุบันธนาคารแห่งนี้เปิดมาเป็นเวลา 8 ปีแล้วค่ะ วันนี้บับเบิ้ลจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับธนาคารแห่งนี้ แล้วก็ป้าแดงให้มากขึ้นกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เป็นร้อยเลยอะค่ะ วันต่อวันเนี่ยมากสุดนี่ 12-13 รายนะคะ น้อยสุดนี่คือ 5 ราย ปีหนึ่งก็เป็นพัน มันบ่มีเวลาคิดท้อเลยอะน้อง คนอีกหลายๆคนที่เขาไม่กล้าเข้ามาในวิถีของจิตสาธารณะหรือจิตอาสาลูก มันยังมีที่ตรงเนี้ยคุณมาสัมผัสเถอะค่ะเรามีคนตั้งแต่50กว่าจนถึง70กว่าป้านี72เนี่ย ป้านีก็ยังมา59จะเต็ม60เดือนกุมภานี่แหละค่ะ ถ้าในระบบราชการคือเกษียณแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เกษียณตัวเองเนาะอาจจะต้องหากิจกรรมในด้านของจิตอาสาสิ่งที่เรารักที่เราถนัดนี่แหละลูกทำ ศูนย์นี้จะเน้นในเรื่องของธนาคารเครื่องมือแพทย์ให้ยืม ตั้งแต่ชิ้นใหญ่สุดของป้าคือเครื่องช่วยหายใจเลยนะคะของเรามีประมาณ30กว่าเครื่องเครื่องช่วยหายใจที่ราคาหลักหมื่นกับหลักแสนแต่ว่าอันนี้สำคัญที่สุดคือต้องเป็นการประเมินโดยแพทย์แล้วก็สอนโดยแพทย์พยาบาลที่จะกลับไปดูแลที่บ้านมีเตียงคนไข้สำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงผู้ป่วยต้องฟีดอาหารผู้ป่วยต้องปรับท่านอนนะคะที่นอนลมสำหรับแผลกดทับนะคะอันนี้ก็ของคู่กันเนาะ เครื่องดูดเสมหะในกรณีที่ผู้ป่วย ต้องดูดเสมหะหรือบางคนที่ต้องให้อาหารทางสายยางก็จะต้องมีการเคลียร์เสมหะนะคะเครื่องพ่นยาเนาะเครื่องพ่นยาในผู้ป่วยที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองหอบหืดเนาะหรือว่าออกซิเจนก็จะมีถังออกซิเจนกับเครื่องผลิตออกซิเจน โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยโอ้โหรอยโรคที่เวลาเขากลับไปบ้านเขาจะเหนื่อยเขาจะรู้สึกว่าหายใจไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีที่คนไข้เป็นสโตรกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนนานๆอันนี้ก็บางคนก็คุณหมอให้ใช้เครื่องผลิตออกซิเจนหรือออกซิเจนนะคะ รถเข็น walker ไม้ค้ำยันทุกอย่างที่คนไข้ใช้ที่บ้านนะคะอันนี้เป็นของชิ้นใหญ่ ถ้าเป็นของเป็นวัสดุอุปกรณ์ก็ พวกถุงอาหารสายอาหารสายดูดเสมหะสายสวนปัสสาวะถุงปัสสาวะทุกอย่างเลยค่ะ แพมเพิร์สแผ่นรอง คืออะไรที่คนไข้ใช้ที่บ้านจะมาอยู่ตรงนี้เพราะเวลาเขาเสียชีวิตหรือว่าเลิกใช้ใช่ไหมคะเขาจะมากองให้เรา ป้าแดงก็จะคัดแยกแต่ป้าแดงเน้นว่าเราไม่ใช้งบประมาณทางราชการ เราเน้นการรับบริจาคเพราะฉะนั้น การรับบริจาคของเราคือการที่ได้ของมาสนับสนุนในการให้โครงการธนาคารเครื่องมือแพทย์แล้วก็ป้าก็เอามาแปลงเป็นทุนค่ะลูก เสื้อผ้าของเครื่องใช้ตุ๊กตุนตุ๊กตากระโปรงกระเป๋ารองเท้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียแล้ว อย่างพวกเนี้ยของพวกเนี้ยแม้แต่โต๊ะที่เรานั่งทุกตัวเลยค่ะอันนี้ก็เลิกกิจการนี่ก็เลิกกิจการแล้วเวลาเอามาป้าก็จะให้จิตอาสาที่เขาถนัด มันเคยมีจิตอาสาผู้ชายคนหนึ่งชื่อน้องภูมิเนาะอันนั้นเขาก็จะซ่อม เครื่องไฟฟ้าทุกอย่างได้หมดเลย ป้าก็จะตั้งกติกาว่าภูมิถ้าภูมิซ่อมพัดลมเนี่ย1ตัวถ้ามีคนมาทำบุญไป100 บาท ภูมิก็จะเอาหยอดตู้50อีก50เป็นค่าน้ำมันรถค่าอาหารภูมิ เขาก็จะมาเอาบางทีก็เอาไป work from home ก็ได้เอาใส่หลังท้ายรถไปเอาไปทำที่บ้าน ไมโครเวฟพัดลม ทีวีเก่าเครื่องเล่นวิดีโอ VCD อะไรเงี้ยป้ารับหมดเลยลูก โดยหลักการคือฟรีหมดนะคะแต่ป้าจะขออย่างเดียวคือเรื่องเตียงเพราะว่าเวลาเราไปรับเตียงบริจาคตามบ้านนะคะลูกบางทีมันมีค่าใช้จ่ายเรื่องรถเรื่องคนไปยก ยิ่งถ้าบางทีไม่มีลิฟต์นะคะอยู่ชั้น3อยู่อะไรเงี้ยเราต้องหาคนไปยก 2-3 คนเพราะฉะนั้นป้าจะขอร่วมบุญ 1,000 บาทโดยการหยอดตู้แล้วป้าก็จะเอาเงิน 1,000 เนี่ยมาบริหารจัดการไม่ว่าจะซ่อมอะไร อย่างรถเข็นเนี่ยลูกถ้ามันเสียเนี่ยป้าจะรวบรวมสัก10 คันเนี่ยเอาไปที่ไทยวิวที่ศูนย์สงเคราะห์ใกล้ๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเปลี่ยนอะไรอะไรให้เราเขาก็จะคิดแค่ค่าเปลี่ยน แล้วก็เอาตังในตู้นี้แหละเป็นค่าซ่อมบำรุงเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่มีตังคนที่กลุ่มผู้ป่วยยากไร้บัตรทองหรืออะไรขอให้บอกเราเราจะไม่เก็บเขาเลยค่ะฟรีแต่ว่า ยิ่งคนที่เขาไม่มีกระตังนะลูกเขาอยากทำบุญเขาเอาอะไรของเราไปเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาต้องทำบุญเขาก็จะหยอดตู้100 200อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในหนึ่งรายเนี่ยสมมุติว่าอย่างเขายืมเครื่องผลิตออกซิเจนไปเนี่ยพอครบ6 เดือนเนี่ยลูกเขาต้องเอาเครื่องมาให้เราซ่อมบำรุงหรือว่ามาบำรุงรักษาเปลี่ยนกรองอากาศอะไรเพราะฉะนั้นหนึ่งคนเนี่ยมันจะซ้ำ2 รอบ 3 รอบอะค่ะ อย่างเตียงที่นอนลมบางทีที่นอนลมใช้ไปปีนึงตรงนี้แฟบตรงนี้อะไรเราก็เอากลับมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ถ้าเป็นเคสเดิมอาจจะ 2-3 รอบแต่ถ้าเป็นเคสใหม่ๆเนี่ย วันหนึ่งก็สูงสุดเคยทำเนี่ยประมาณ12 ราย เดิมทีป้าก็ตั้งใจอย่างนั้นนะลูกว่าจะเอาเฉพาะผู้ป่วยในโรงพยาบาลแต่พอทำไปทำมากลายเป็นว่า ปริมณฑลทั้งหมดเลยหมายถึงว่า โรงพยาบาลศิริราชรามาทุกแห่งนี่แหละค่ะที่เฉพาะที่เขาขาดนะคะ เขาอาจจะมีบริการของเขาอยู่แล้วแต่ว่าคนที่เขามาถึงรายนี้มันอาจจะหมดหรือไม่มีอะไรเงี้ยเขาจะส่งมาที่เรา ป้าก็จะเน้นกลุ่มของผู้ป่วยระยะสุดท้ายอันนี้ก็คือใช้ไม่นานหรอกลูกนานที่สุดก็คือ1 ปีอะเนาะแต่ส่วนมากก็ 2-3 เดือน 2-3 อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเตียงอย่างเช่นพวกสโตรกพวกพิการอะไรนี้อันนี้นานหน่อยบางคนก็ 2-3 ปีนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่เร่งด่วนอย่างเช่นบางทีนักเรียนเนี่ยอุบัติเหตุขาหัก หมอจะให้กลับบ้านบางทีเขาต้องไปเรียนต้องใช้รถเข็นเงี้ยเนาะหรือบางคนผู้สูงอายุนานๆทีลูกจะพาไปเที่ยวป้าขอยืมสัก1 อาทิตย์นะหนูจะพาแม่อันนี้คือเราก็ไม่มองละจนหรือไม่จนก็คือ เราถือว่าเราช่วยเขาให้เขามีคุณภาพชีวิตดีลูกหลานก็พาไปเที่ยวพอเที่ยวเสร็จเขาก็กลับมาเขาก็มาหยอดตังค์ คือทำบุญเราก็ได้เงินตรงนั้นมาบริหารจัดการ เป็นอะไรที่พึ่งตัวเองหมดเลยอะค่ะ เอาโครงการล่าสุดเนี่ยลูกโครงการต้นปันรักต้นปันรักยังไงก็คือเน้นว่าอะถ้าคุณชอบปลูกต้นไม้คุณเอาต้นไม้อะไรก็ได้เอามาปลูกแต่ว่าเน้นว่าไม่ให้ซื้ออะค่ะเราก็เอามาบริบาลเอามาปลูกพอมันได้ที่ละ คุณก็เอามาให้เรา เราก็จะเอามาให้กับผู้ป่วยจิตเวชผู้ป่วยซึมเศร้าหรือผู้ป่วยโควิดที่ท่านหายแล้วอะ ก็เหมือนกับว่าให้เอาไปบริบาลต่อเอาไปดูแลต่อเพราะว่าการดูแลต้นไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้จิตใจ มัน มีสมาธิแล้วมันเห็นผลผลิตอะลูกเนี่ยถ้าสนใจปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะเป็นโครงการต้นปันรักของป้า เนาะแล้วก็จะมีโครงการกล่องช่วยหมอกล่องช่วยหมอก็คือเอาถุงพลาสติก เอามาเย็บเป็นถุงสวมเท้าที่ใส่สำหรับชุด PPE โอ้คนส่งมาให้ป้าเยอะเลยก็คืออันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานบริษัทที่เขาอยู่บ้านแล้วก็มันอยู่แต่หน้าจอ แล้วพออย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ช่วยหมอได้ช่วยพยาบาลเขาก็เย็บถุงเป็นถุงสวมเท้าแล้วเขาก็ส่งเป็นไปรษณีย์มาให้เราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องหากิจกรรมที่หลากหลายอะลูก เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะมีคุณป้าท่านหนึ่งโทรมาเลยท่านบอกว่า ท่านเหงามากแล้วตอนนี้ท่านเป็นซึมเศร้าท่านอยากมาทำงานเพราะวันนั้นท่านเอาของอะไรมาก็ขอมาอยู่บอกว่าได้งั้นวันจันทร์เนี่ยป้ามานะแล้วป้าลองมาอยู่ก่อนถ้าป้าชอบป้าก็อยู่เลยก็คือ เอาที่สะดวกป้าสะดวกวันไหนคือป้าไม่ฟิกวันนะลูกใครอยากมาวันไหนได้หมด ก็คือ หนึ่งกิจกรรมต้องหลากหลายสองต้องประเมินจากความชอบของแต่ละคน บางทีถ้าเขาไม่ชอบเราไปให้เขาทำมันก็เหมือนกับ มันไม่ชอบอะเนาะมันก็จะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบต้อนรับอ่ะนั่งทำก็ เป็นคนรับเอกสารให้ป้า บางคนชอบทำความสะอาดเนาะเป็นแม่บ้านเวลาข้าวของมาเราก็จะให้เขาเขาก็จะเช็ดทำความสะอาดเตรียมอุปกรณ์ ถ้าว่างหรือว่าอยากทำให้เป็นประโยชน์ ทั้งผู้ป่วยทั้งบุคลากรทั้งองค์กรเนี่ยมาเลยค่ะ มาจันทร์ถึงศุกร์นะคะพอดีป้ายังไม่ได้ขยายวันเสาร์อาทิตย์
คุณผู้ชมคะ นอกจากป้าแดงจะดูแลเรื่องอุปกรณ์การแพทย์แล้ว ป้าแดงก็ยังมีหน้าที่ในการดูแลญาติ หรือผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะ ที่อาจจะเกิดความเครียดในการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของพยาบาลค่ะ แต่ป้าแดงทำทุกอย่างนี้ด้วยจิตอาสาค่ะ เราไปคุยกับป้าแดงกันต่อดีกว่าค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยป้าก็ทำงานเป็นพยาบาลธรรมดานี่แหละ ทำงานอยู่ คัดกรองที่ OPD จิตเวชเนาะแล้วก็หิ้วกระเป๋าขึ้นไปให้คำปรึกษาบนตึกทีนี้เวลาเราขึ้นไปบนตึกเราก็จะไปเจอคนไข้ที่คุณหมอให้กลับบ้าน ซึ่งบางทีเขาอาการป่วยของเขาเนี่ยที่เป็นเจ็บป่วยรุนแรงหรือว่าเจ็บป่วยสำคัญเนี่ยมันหายแล้วแต่เขาก็ยังมีรอยโรคที่จะต้องกลับไปดูแลที่บ้านแต่ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า อยากจะนอนโรงพยาบาลอยากจะหายดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่สมัยเนี้ยเตียงโรงพยาบาลมันไม่ได้เยอะเหมือนแล้วบางทีเราไม่มีเวลาคุยกับคนไข้ จนชัดเจนอ่ะเขาก็จะมองว่าแพทย์ไม่ให้หมอพยาบาลไม่ให้อยู่โรงพยาบาลจะเอาเตียงให้คนอื่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นคำพูดติดปาก พอเราไปเราก็จะไปฟังเขาว่าทำไมเขาไม่อยากกลับ บางทีกลับไปบ้านไม่มีคนดูแลเนาะหรือบางทีเราบอกว่ากลับไปนี่นะ ต้องหาเตียงหาที่นอนลมนะ หาเครื่องดูดเสมหะนะหรือบางคนป้าต้องให้อาหารทางสายยางทางจมูกเนี่ยต้องไปซื้อนะเป็นพวกพกบดยาไซลิงอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ไม่มีตังค์ซื้อไงลูกพอป้าไปเจอปัญหาอย่างนั้นอะป้าก็ เวลาเราไปคุยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเนี่ยมันเหมือนเกาไม่ถูกที่คันนะลูกมันเหมือนกับ เขาก็รู้อะแล้วเขาอ้าวแล้วคุณจะช่วยอะไรเขาได้ ป้าก็เลยมาลงมือค่ะก็ใครขาดอะไรแต่ช่วงแรกๆอ่ะทุกอย่างเราเป็นศูนย์หมดเลยนะป้าก็มาชวน ตัวเองทำบุญกับป้าไหมเคสนี้จะกลับบ้านจะซื้ออันนี้นะลงขันกันคน50คน100อะไรเงี้ยก็ไปซื้อเป็นชิ้นชิ้นชิ้น พอตอนหลังมาคนอื่นพอเขารู้แล้วว่าเราทำตรงนี้บางคนที่เขามีสตังค์ซื้อลูกพอญาติเขาเสียชีวิตหรือญาติเขาดีขึ้น เขาก็รู้แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวเอาไปให้กับพยาบาลคนนี้เขาจะเอาไปหมุนเวียนให้กับคนไข้ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 2555 ค่ะ ค่ะเตียงจากศูนย์เตียงตอนนี้ป้ามีเกือบ400เตียงนะคะ จริงค่ะก็หมุนเวียนอยู่ตามบ้านคนไข้บางส่วนประมาณ 20% ที่เป็นเงินที่ซื้อใหม่นะคะที่คนซื้อให้เราแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นของที่ใช้แล้ว ป้าก็เอามาหมุนเวียน โรคที่ฮิตฮอตที่สุดในกลุ่มนี้ก็จะเป็นนอนไม่หลับเนาะส่วนใหญ่จะนอนไม่หลับ อันที่สองหลงลืม ย้ำคิดย้ำทำบางทีก็เอา เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อารมณ์แปรปรวนพวกนี้ก็คือพอมันเป็นเกี่ยวกับสมองเสื่อมไงคะลูกมันก็จะมีบางคนก็จะมือสั่นตัวสั่นเดินเดินก็แบบไม่ตรงอะไรเงี้ยและมากๆก็จะเป็นเหมือนควบคุมอารมณ์ไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีคนดูแลก็จะรู้สึกลูกหลานนะเนาะ มันเหนื่อยมันหนักอะไรเงี้ยถึงขั้นบางคนนะลูกนะ ญาติเช้ามารับยา ป้าพ่อหนูหายออกจากบ้านไปเมื่อคืนอันหนูขอยื่นบัตรได้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามาตามนัดวันนี้แต่เดี๋ยวหนูจะไปแจ้งความตำรวจ คือคนสูงอายุลูกบางทีกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะเปิดประตูออกบ้านเองเพราะนั้นเขาก็จะมีว่าให้เขียนเบอร์โทรศัพท์เขียนอะไรติดกระเป๋าไว้อะไรเงี้ยเพราะพอเป็นอัลไซเมอร์ลูกสมองเสื่อมเนี่ยบางทีเขาก็จะนึกถึงเรื่องราวในอดีตบ้านเก่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยบางคนลูกหลานเอามาอยู่กรุงเทพเอามาอยู่ต่างจังหวัดแต่ใจเขาก็นึกถึงบ้านเดิมอะไรเงี้ยนึกถึงแต่เรื่องเดิมๆอย่างเงี้ยลูกส่วนใหญ่จะเป็นในผู้สูงอายุ จริงๆก่อนจะไปถึงการดูแลป้าอยากให้มองว่าผู้สูงอายุเนี่ยลูกมันจะมีอยู่3กลุ่ม อย่างพอเราเนี่ยอย่างป้าเนี่ยอายุ59จะย่าง60ไม่กี่เดือนเนี่ยอีกเดือน2เดือนเนี่ย ก็จะเป็นผู้สูงอายุตอนต้นเนาะก็คืออ๋อเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นว่าหนึ่งเราก็เพิ่งจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเรายังไม่ได้ถึงขั้นเจ็บป่วยติดเตียงหรือว่าอาจจะมีโรคบ้างแต่เราก็ยังสามารถกินยาหรือว่าดูแลตัวเองได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่ากลุ่มนี้เราสามารถจะทำอะไรบ้างกลุ่มที่2นี่จะเป็นวัยกลางละช่วงระหว่าง60ถึง70บางคนนะอาจจะถึง80ได้ว่าช่วงเนี้ยเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษระวังอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ บั้นปลายละก็คืออันนั้นก็คือกิจกรรมในเชิงของกายภาพอาจจะต้องลดหรือว่าหากิจกรรมอะไรใช่ไหมคะแต่รวมแล้วทั้ง3กลุ่มนี้มันก็จะมีติดบ้านติดเตียงกับติดสังคมเนาะ คำว่าติดสังคมนี่หมายถึงว่าออกบ้านออกไปทำอะไรทำกิจกรรมที่เป็นเรื่องของจิตอาสาไปทำกิจกรรมเรื่องของการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ ในชุมชนของตัวเองหรือว่าไปทำในกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าติดบ้านกับติดเตียงติดบ้านนี่ก็คือไม่อยากไปไหนอ่ะไม่อยากมีเพื่อนไม่อยากไปทำกิจกรรมอยากอยู่บ้านเฉยๆเนาะอันนี้ก็ยังดีก็ต้องหากิจกรรมที่เหมาะสมกับเขา กับสุดท้ายเลยติดเตียงอันนี้โอ้ลูกมันเป็นอะไรที่ ในสังคมสมัยนี้เราจะเห็นว่าคนไข้ติดเตียงสมัยก่อนกับสมัยนี้จะต่างกันเพราะป้าอยู่ตรงนี้ป้าจะเห็นเยอะสมัยก่อนเนี่ยอย่างเราอยู่บ้านนอกหรืออยู่แม้แต่ในเมืองเนี่ยมันก็เป็นครอบครัวที่ยังมีปฏิสัมพันธ์กันเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ผู้ป่วยคนหนึ่งติดเตียงมันยังมีคนดูแลแต่สมัยเนี้ยลูก คนมาจากต่างจังหวัด เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วบางทีพอมีคนไข้ติดเตียงสักคนหนึ่งแต่ลูกหลานก็ต้องไปทำงานกว่าจะกลับมาก็เป็นทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ บางคนนะลูกเตรียมข้าวของอะไรวางไว้เลย แล้วไปทำงานเคยไปเจอน้องคนหนึ่ง อยู่กับพ่อแม่ตายแล้วทำงานอยู่เซเว่นเชื่อไหมคะว่ากลางวันเขาจะปั่นจักรยานมาเพื่อเอาข้าวอะไรมาให้พ่อเขาที่บ้านซึ่งพ่อเขาก็นอนติดเตียงที่บ้านเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีโอกาสนะคะ ป้าว่าผู้สูงอายุจะเข้าใจผู้สูงอายุ ได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราเอากลุ่มผู้สูงอายุที่แข็งแรง ไปให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะมาเถอะค่ะอยากชวนมาแล้วจะรู้ว่าทำงานจิตอาสาเนี่ย ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ จริงๆป้าว่าอันดับแรกเราต้องรู้จักตัวเราก่อนเลยค่ะ รู้จักตัวเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเนาะ อย่างป้าถ้าเทียบกับในตำแหน่งเนาะป้าเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โอ้เงินเดือนก็ถือว่าเยอะนะแต่ในความรู้สึกจริงๆป้าแทบไม่ได้ใส่หมวกใบนั้นเลยค่ะหมวกที่ว่าโอ้ฉัน C8 นะฉัน ป้าก็คือป้าแดงของทุกคนก็จะเรียกเราป้าแดงป้าแดงเนาะ มีเพื่อนนะไปอยู่นอร์เวย์เขาบอกว่า แดง ไปฮื้อเขาห้องป้ายังนะเป็นคนเมืองเหนือเนาะห้องป้าห้องหมาดีกว่ามันดูเท่านะบอก แต่ใจเราไม่ได้เท่าไงใจเราจะรู้สึกว่าเวลาเรามีเพื่อนไงคะมีคนที่แบบ เคมีตรงกันเพราะฉะนั้นที่เขาบอกไงพอเราเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยหนึ่งเราต้องหาคนที่ เข้าใจกันนะถ้าเราไปพูดกับคุยกับคนที่ไม่รู้ใจค่ะ เขาก็จะเกิดอารมณ์ในทางลบใช่ไหมแล้วก็จะเก็บมาคุ้นคิดเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งต้องหาสิ่งที่เราแบบชอบแบบไหนแล้วไปอยู่ เหมือนคำของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุชลประทานเนี่ยค่ะท่านบอกว่า คิดดี พูดดี ทำดี คบคนดีแล้วก็ไปสถานที่ดีนั่นเลยลูกมันจริงเลย เพราะฉะนั้นเราชอบแบบไหนเราก็หาสิ่งที่ทำ แล้วสุดท้ายป้าเชื่อในคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้เลยค่ะ ตอนที่ทำใหม่ๆเนี่ยผู้บริหารที่ป้าเคารพรักท่านหนึ่งก็ถามป้าว่า ป้าแดงทำบริจาคนี่มันอาจจะไม่ยั่งยืนนะถ้าสักวันหนึ่งมีคนหยุดที่จะให้เราอะ แต่เชื่อไหม ประเทศไทยเนี่ยเนาะแต่ว่าอาจจะทั้งโลกป้ายังไม่เคยเห็นใครหยุดบริจาคเลย และณวันแรกที่ป้าทำถ้าป้าคิดทรัพย์สินกับของที่ป้ามีอะค่ะจาก0 บาทนะวันนั้นนะ โอ้ป้าว่ามันหลายล้านแล้วนะจริงๆถ้าเราไม่อยากเป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียงป้าว่าเราต้องหากิจกรรมทำเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วก็กิจกรรมอะไรก็ตามที่มันให้คุณค่าต่อใจอะ ใจนี่มันเป็นใหญ่นะลูกใจมันจะพาเราอย่างที่ป้าที่หนูถามป้าว่าไม่เบื่อเหรอไม่ขี้เกียจเนอะคือใจมันเป็นใหญ่อะมันเหมือนสั่งเราอะแต่ถ้าวันไหนลองใจบอกว่าวันนี้ฉันไม่อยากไปฉันขี้เกียจมันจะหาเรื่องเองเลยว่าลาป่วยลาอะไรของมันอย่างเงี้ย แต่พอใจเราบอกเฮ้ยถ้าเราไม่ไปจิตอาสาเขาจะอยู่ยังไงอะ เราเป็นเจ้าของห้องแต่เราไม่ไปอะไรเงี้ย มันก็จะพาเราอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้ามา จริงๆนะลูกเพราะนั้น ต้องหาสิ่งที่มีคุณค่าทางใจแล้วออกมาทำค่ะ ออกมาเป็นผู้สูงอายุ ที่ติดสังคม ศูนย์ที่นี่นะคะขนาดตั้งมา9 ปีอะค่ะเราก็ยังต้องการจิตอาสาเพราะอะไรเดิมทีงานก็มีแค่เนี้ยเนาะ อย่างเตียงเนี่ยเราก็มีแค่ไม่กี่เตียงตอนนี้เกือบ400เตียงเวลาคนเอาเตียงมาคืนอันนึงเราก็ต้องทำความสะอาดคลุมผ้าให้พร้อมใช้อ่ะคนเอาของอะไรมาคืนชิ้นหนึ่งเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดติดสติ๊กเกอร์อะไรเพราะฉะนั้นยิ่งของมีเยอะเราก็ต้องการแรงงานเยอะมาเถอะค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการตั้งแต่8 โมงจนถึง4 โมงเย็นแต่จิตอาสาเนี่ยป้าแดงจะไม่กำหนดเรื่องเวลาคุณสะดวกมาวันไหนอาทิตย์หนึ่งอาจจะมาครั้งสองครั้งเนาะคนชอบไปวัดก็ไปวัดวัดก็มีนะคะเขาเรียกธรรมะบริกรเนาะ ทำนู่นนี่แต่มาที่นี่ได้ทำทุกอย่างแต่เราต้องมีจิตที่บริการเขาบอกว่า มีสามีเนาะ มีใจ มีทีมแล้วก็มีทุนคำว่าทุนเนี่ยทุนทางด้านแรงกายก็ได้หรือทุนทางการเงินก็ได้อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาถ้ามาไม่ได้จริงๆอ่ะอยากทำบุญ20 50 100เอาใส่ซองวางไว้ที่หิ้งพระพอถึงเดือนมา หรือว่าวันที่หมอนัดเอามาหยอดตู้เอามาช่วยป้าแดงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ มีคนเคยบอกว่าเราควรทำงานที่รัก และรักในงานที่ทำ แล้วเราจะมีความสุขกับการทำงานในทุกๆวัน ไม่ว่างานจะหนักหรือเหนื่อยแค่ไหนค่ะ บับเบิ้ลว่าคำพูดนี้เนี่ยเหมาะกับป้าแดงมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ส่งเสริมมิตรภาพบำบัด เพื่อนช่วยเพื่อนของโรงพยาบาลชลประทานได้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่วัยเก๋า เก๋าใส่ใจคุณภาพชีวิตในตอนต่อไป จะเป็นเรื่องราวของวัยเก๋าท่านไหน ติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้บับเบิ้ลต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ